สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบหก นะคะพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะวันแห่งโชคลาภลาภลอยนะคะวันแห่งความหวังนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ขออวยพรตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะในวันพรุ่งนี้ขอให้พี่น้องนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี คุณป้าหมอทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆโชคลาภทวีคูณค่ะแล้วก็ได้รางวัลใหญ่ๆเข้ามือสาธุเลยนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนหน้านี้ป้าหมอได้ลงคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภไปแล้วนะคะพี่น้องท่านไหนที่ยังไม่ไปรับฟังรับชมเชิญค่ะนะคะแล้วก็ในคลิปนี้ก็มีแนวทางตัวเลขหรือแนวทางของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงว่าตัวเลขนั้นมาจากไหนบ้างในคลิปรายวันนี้ก็จะไม่มีตัวเลขนะคะพี่น้องค่ะนะให้ซ้ำซ้อนกันไม่ได้เดี๋ยวเยอะตัวเลขคุณไพ่ยิปซีจะงงนะคะพี่น้องนะเอาเป็นแบบนั้นกันเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะอ่าพี่น้องวันอาทิตย์ดูกันค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นโอ้ยขึ้นไพ่ดีเนาะขึ้นไพ่ดีนะนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ก็บอกว่าโชคลาภใหญ่นะกำลังรอคุณอยู่นะคะพี่น้องวันอาทิตย์สาธุเลยสาธุทีคะนี่นะคะแต่ว่าย้ำเน้นอย่าลุ่มหลงมัวเมานะคะอย่าเอาเป็นเอาตายนะคะนะอย่าทำอะไรที่มันผิดกฎผิดระเบียบนี่นะคะอย่าเกิดความโลภนะคะพี่น้องวันอาทิตย์เพราะว่าไพ่ของคุณนั้นออกมาดีดีมากเลยค่ะสิ่งที่จะต้องเตือนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคำพูดนะคะพี่น้องคะอาจะพูดนะคะในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ขอให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อย่าพูดแบบเด็กๆนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะและก็ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนกันนะคะใครที่มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วมีสามีภรรยาแล้วนะคะมีคนเข้ามาแล้วจะเป็นเด็กกว่าอ่อนกว่าเด็กใหม่หน้าตาจิ้มลิ้มนะคะนี่อย่างนี้เราก็ต้องเว้นระยะห่างนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะอ่าโดยเฉพาะพี่น้องวันอาทิตย์ที่เป็นผู้ชายนะคะอืมนี่นะจะมีเด็กเข้ามาหาเราในวันพรุ่งนี้นะคะและเรามีความรู้สึกว่าดีด้วยนะคะดีด้วยไม่ได้นะในกรณีที่มีพันธะแล้วนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะเรื่องเงินแจ่มมากค่ะพี่น้องค่ะเลขนำโชคนั้นไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะพี่น้องค่ะลงให้ก่อนหน้านี้แล้วขอให้พี่น้องวันอาทิตย์เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันจันทร์นะคะค่อนข้างที่จะอ่าตึงเครียดเนาะเพราะว่าขึ้นไพ่แฮงแมนนะคะในไพ่ใบนี้พี่น้องวันจันทร์ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะพี่น้องใครที่มีโรคโรคประจำตัวอยู่เช่นปวดหัวปวดไมเกรนนะคะในวันพรุ่งนี้มีโอกาสกำเริบได้นะคะพี่น้องจ๋านะใครที่กำลังตั้งท้องนะคะมีกำลังมีบุตรนี่นะคะถ้าขึ้นคู่แบบนี้เนี่ยนะคะระวังจะแพ้เป็นพิเศษนะคะในวันพรุ่งนี้แต่ไม่ได้แพ้หวยนะคะพี่น้องวันจันทร์ <laughs> นะคะการเงินดีค่ะมีเงินหมุนเข้ามาค่ะในวันพรุ่งนี้ขายของดีนะคะมีออเดอร์รัวๆเจรจาเป็นเงินเป็นทองและอาจจะมีโชคมีลาภได้ด้วยนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะเอาละค่ะไม่พูดมากเจ็บคอ เลขนำโชคไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภค่ะลงให้ก่อนหน้านี้แล้วขอพี่น้องวันจันทร์เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะอืม พี่น้องวันอังคารนะนี่พี่น้องวันอังคารดูว่าท่าทีว่าจะดีนะคะนะท่าทีว่าจะดีแต่ให้ระมัดระวังในวันพรุ่งนี้อาจจะจบเรื่องราวแย่ๆนะคะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะคะที่มันคาราคาซังมันจบนะคะในวันพรุ่งนี้แต่ให้จบด้วยข้อมูลและเหตุผลนะคะพูดโดยรวมอย่าจบด้วยอารมณ์ของเรานะคะพี่น้องวันอังคารสุขภาพ ก็จะต้องระมัดระวังด้วยนะคะขึ้นคู่แบบนี้เนี่ยนะก็คือไขมันความดันหัวใจนะคะใครที่มีโรคหัวใจอยู่ก็มีโอกาสกำเริบได้มีโอกาสผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยได้ด้วยนะคะพี่น้องวันอังคารและก็พี่น้องวันอังคารท่านไหนคิดที่จะลงทุนลงหุ้นกับใครในวันพรุ่งนี้ เว้นก่อนดีไหมคะหรือศึกษาข้อมูลให้ดีนะคะนะคะไม่งั้นเราจะโดนเอาเปรียบได้นะคะพี่น้องวันอังคารค่ะ ส่วนเรื่องการเงินเรื่องทรัพย์สินมรดกเยี่ยมเลยค่ะนะคะนี่มีเงินก้อนโตๆเข้ามือค่ะพี่น้องขาในวันพรุ่งนี้นะคะใครที่ทำกิจการนะคะเกี่ยวกับนายหน้าค้าที่ดินมีโอกาสได้รับคำตอบนะคะพี่น้องค่ะเนาะในวันพรุ่งนี้นะมีเงินก้อนโตๆเข้ามือแน่สำหรับพี่น้องวันอังคารค่ะ เลขนำโชคไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภเด้อจ้ะนะคะลงให้ก่อนหน้านี้แล้วขอพี่น้องวันอังคารเฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางวันเนี่ยเพราะว่ายังไงอ้ายพุธกลางวันเยี่ยมมากเลยพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้รวยๆค่ะเอารวยๆค่ะนะคะเออมีทั้งอัศวินเหรียญมีทั้งเก้าเหรียญนะคะทำนายในเรื่องการเงินก่อนเลยมีโชคมีลาภเข้ามานะคะมีเงินก้อนโตๆเงินสดๆนะคะในในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องจ๋านะนี่เยี่ยมเลยค่ะแล้วเขาบอกว่าทุกการเดินทางของพี่น้องวันพุธกลางวันมีเม็ดเงินรออยู่นะคะนั่นแสดงว่าจะออกเดินทางไปหาลูกค้าอ่าก็จะมีลูกค้ารออยู่หาขายสินค้านะก็ขายดีในวันพรุ่งนี้นะคะเรื่องของบริวารเยี่ยมเรื่องของกิจการเยี่ยมการงานดีเด่นนั่นหมายความว่ามีโอกาสนะคะที่จะเริ่มต้นโปรเจกต์งานใหม่กิจการใหม่นะคะหรือสอบงานติดก็ได้นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะป้าหมอถือว่าพี่น้องวันพุธกลางวันโชคดีโชคดีค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะเลขนำโชคไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภเด้อค่ะนะคะลงให้ก่อนหน้านี้แล้วถ้าจะเอาเป็นแนวทางนะคะขอให้พี่น้องวันพุธกลางวันเฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พุธกลางคืนนะคะพุธกลางคืนว่าจังไดพุธกลางคืนว่าจังไดพุธกลางคืนบอกว่าโอ๊ยทำไมมันฝืดเงินจังและในวันพรุ่งนี้จะมีโชคมีลาภหรือเปล่าเอ๊ซื้อหวยแล้วจะโดนไหมนี่เครียดเลยเครียดเลยลังเลสงสัยตึงเครียดเลยโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินในวันพรุ่งนี้เตือนเตือนเตือนใครที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไว้แล้วนะคะถ้าเราอารมณ์ร้อนตั้งแต่นี้อารมณ์ไม่ปกตินะเวียงเวียงขึ้นขึ้นลงลงนะคะทะเลาะเพื่อนบ้านข้างเคียงนะทะเลาะกันเองในบ้านเนี่ย อย่าหวังว่าจะถูกรางวัลนะคะพี่น้องค่ะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนะเพื่อรอรางวัลใหญ่นะคะในวันพรุ่งนี้สาธุเลยนะคะนี่ห้ามใจร้อนห้ามลังเลสงสัยห้ามตึงเครียดเรื่องของการเงินนะคะพี่น้องจ๋าและมีความรู้สึกว่าเอออยากจะไปหางานทำอยากจะไปหาเงินอยากที่จะไปไกลๆนะในวันพรุ่งนี้เป็นแบบไหนนี่สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะแล้วก็มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้เลือกเนาะน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนที่อยู่หรือเปลี่ยนที่ทำงานก็ได้นะคะพี่น้องจ๋ารวมถึงสุขภาพไม่ค่อยดีนะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะนะคะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราต้องนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวสติสตินะคะปัญญาจะเกิดนะคะแต่ถ้าถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้ก็ไม่ได้ว่าค่ะพี่น้องค่ะนะคะดูดวงเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ เลขนำโชคลงให้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะในดวงใครเฮงมีโชคลาภไปดูได้เลยค่ะขอพี่น้องวันพุธกลางคืนเฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีเซนแรงนะและก็ในวันพรุ่งนี้สวยได้รวยเวอร์นะนี่ราชินีพระจันทร์นะก็บอกว่าให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองซะและนะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์โชคดีนะคะในการเดินทางนะคะนี่อย่างนี้เลยรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังหนึ่งอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในบ้านในช่องในไซต์งานของเรานะคะพี่น้องระวังจะมีความขัดแย้งกับบริวารในที่ทำงานได้ด้วยหรือทะเลาะกันเองได้ด้วยนะคะสำหรับ Tower ขึ้นแต่ว่าป้าหมอจะทำนายไปในลักษณะว่าเราจะจบเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะจบปัญหาก็ได้ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีอย่างเช่นว่าจบนะคะในเรื่องของงานนี้เลิกทำ นะคะแล้วก็ ไปหางานทำใหม่นะคะเอาอย่างนั้นได้ด้วยนะหรือใครที่สมัครงานเอาไว้แล้วแล้วรอคำตอบนะคะ นะก่อนที่เราจะลาออกจากที่เดิมเนี่ยได้คำตอบค่ะพี่น้องคะได้ลาออกสมใจนะถ้าขึ้น Tower นะคือ Tower เนี่ยไม่ได้ว่าจะเป็นไพ่ที่ร้ายเสมอไปนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะทำนายดีๆมีตั้งหลายเรื่องค่ะพี่น้องค่ะอย่าได้กังวลค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคนะคะลงให้ในดวงใครเฮงมีโชคลาภแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋าไปดูได้เลยค่ะขอพี่น้องวันพฤหัสบดีเฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ ในวันพรุ่งนี้เป็นแบบไหนดูกันดูกันค่ะพี่น้องจ๋าพี่น้องวันศุกร์ อ่าพี่น้องวันศุกร์ก็ดีดีค่ะพี่น้องค่ะสิ่งที่เรารอคอยจะประสบความสำเร็จแล้วล่ะค่ะด้วยไพ่ The Star เรารอคอยเรื่องอะไรล่ะในวันพรุ่งนี้พลิกปาฏิหาริย์เกิดหมุนเข้ามาปุ๊บรอรางวัลที่หนึ่งเหรอมีโอกาสค่ะในวันพรุ่งนี้ <laughs> นะคะรอเงินเหรอมีโอกาสค่ะแน่นอนนะมีเงินเข้ารอในเรื่องความรักความสัมพันธ์เหรอคำตอบมีค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็พี่น้องวันศุกร์นะคะเออมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างพี่น้องวันศุกร์ฉะนั้นคืนนี้อธิษฐานจิตขอพรท่านได้เลยนะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะเนาะเราจะโชคดีจริงๆค่ะในวันพรุ่งนี้เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรก็ไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภค่ะพี่น้องค่ะย้ำๆนะอยากให้ดูค่ะนะคะถ้าลงแล้วไม่ช่วยกันดูก็มันไม่มีพลังไงคะพี่น้องค่ะนะช่วยกันดูหน่อยก็แล้วกันนะแชร์ด้วยนะคะพี่น้องนะเอาละค่ะขอให้พี่น้องวันศุกร์เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะคะสุดท้ายคือพี่น้องวันเสาร์ พี่น้องวันเสาร์ว่ายังไงพี่น้องวันเสาร์อารมณ์ดีเป็นพิเศษแต่มีความเซ็งแอบเซ็งเป็ดๆนั่นหมายความว่าเซ็งในเรื่องเดิมๆสิ่งแวดล้อมเดิมๆนะคะเซ็งบริวารข้างเคียงว่างั้น เซ็งงานซ้ำๆซักๆเซ็งนะคะหัวหน้าขี้บ่นเอาว่าไป <laughs> จริงค่ะเขาบอกว่าในวันพรุ่งนี้จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงห้ามเซ็งห้ามเบื่อหน่ายชีวิต ห้ามอารมณ์ร้อนห้ามไปเหวี่ยงกับใครทะเลาะกับใครนี่ไม่ได้นะที่เสี่ยงเอาไว้มีโอกาสถูกอ่ะมันจะไม่มีสิทธิ์เอานะคะพี่น้องวันเสาร์ฉะนั้นแล้วพี่น้องวันเสาร์ค่ะอารมณ์ต้องดีแบบ The Fool เนี่ยนะคะนะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันเสาร์ก็ยังคงทำงานหนักๆลุยๆนะยังคงรับผิดชอบงานอยู่นะคะพี่น้องจ๋านะนี่นะแล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการบุญการกุศลทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรมได้ด้วยนะเซ็งมากเลยไปปฏิบัติธรรมเลยค่ะพี่น้องวันเสาร์นะคะแล้วก็อาจที่จะหาความรู้ใส่ตนเองนะคะอ่าอบรมหรือเรียนคอร์สสั้นๆก็ได้นะคะพี่น้องค่ะนะสำหรับพระฤาษีขึ้นแต่ในวันพรุ่งนี้เนี่ยครูบาอาจารย์เข้าข้างพี่น้องวันเสาร์นะจ๊ะคืนนี้หลับแล้วก็ขอพรเอาไม่ใช่ขอพรก่อนแล้วก่อนหลับแน่ว่าอย่างนั้นนะคะตื่นขึ้นมาเราจะได้โชคดีนะคะพี่น้องจ๋าเอาละค่ะใครต้องการนะคะแนวทางเลขหรือเลขหน้าไพ่ก็ไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะพี่น้องวันเสาร์นะขอพี่น้องวันเสาร์เฮงๆค่ะเอาละค่ะป้าหมออวยพรนะคะอีกครั้งหนึ่งนะให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ในวันพรุ่งนี้โชคดีมีเงินเข้ามือนะคะมีโชคมีลาภก้อนโตค่ะพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ